สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูวิจิตราในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้าร่วมแรงใจไม่แตกต่าง ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือหน้าที่พลเมืองนะคะหน้าหกสิบสอง ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคล คนเราทุกคนนะคะ มีความเป็นมนุษย์เหมือนกันนะคะต้องการสิ่งอำนวยประโยชน์นะคะในการดำรงชีวิตนะคะก็คือ ปัจจัยสี่นะคะ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม เสื้อผ้านะคะ แต่ เราก็มีความแตกต่างกันในเรื่องเพศสติปัญญาร่างกายการเจริญเติบโตภาษาเชื้อชาติและขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะดังนั้นเมื่อต้องอยู่ร่วมกันนะคะเราต้องมีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันและยอมรับในความแตกต่างของกันและกันนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะข้อที่หนึ่งเพศ ได้แก่นะคะเพศชายและเพศหญิงซึ่งจะมีความแตกต่าง ทางด้านรูปร่างนะคะและลักษณะของท่าทาง ผู้ชายนะคะก็จะมีความแข็งแรงทางด้านร่างกายมากกว่า เพศหญิงนะคะเพศหญิงก็จะมีความอ่อนหวานนุ่มนวลนะคะร่างกายบอบบางกว่าเพศชายนะคะเป็นต้น ข้อที่ หนึ่งจุดสอง เชื้อชาตินะคะเป็นลักษณะของมนุษย์ที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณสีผมเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น คนทวีปยุโรปนะคะมีรูปร่างสูงใหญ่ผิวขาวจมูกโด่งผมสีทองตาสีฟ้า คนทวีปเอเชียนะคะมีรูปร่างสันทัด ผมสีดำผิวเหลืองตาสีน้ำตาลหรือสีดำนะคะ คนทวีปแอฟริกานะคะมีรูปร่างสันทัด ผิวดำหรือน้ำตาลเข้มผมหยิกขอดนะคะริมฝีปากหนา ข้อที่สามนะคะภาษา ภาษาที่ใช้ในประเทศต่างๆมีมากมายหลายภาษานะคะโดยเฉพาะภาษาอังกฤษก็จะเป็นภาษาสากลนะคะที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกันทั่วโลกนะคะ คนไทยก็จะใช้ภาษาไทยนะคะเป็นภาษามาตรฐานเป็นภาษาราชการนะคะในการติดต่อสื่อสารกัน ข้อที่สี่นะคะ สุขภาพ ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แตกต่างกัน บางคนมีร่างกายแข็งแรง บางคนมีร่างกายอ่อนแอนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความผิดปกติในด้านร่างกายนะคะ เช่น คนตาบอด คนหูหนวก หรือคนที่พิการทางสมองนะคะ เป็นต้น ข้อที่ห้านะคะ ความสามารถ บุคคลมีความสามารถแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นมีความสามารถในด้านกีฬา ความสามารถในด้านศิลปะนะคะ เกี่ยวกับการวาดรูป ความสามารถในด้านการร้องเพลง ความสามารถในด้านดนตรีนะคะ ซึ่งความสามารถของแต่ละบุคคลจะมีทั้งที่เกิดจากพรสวรรค์ส่วนบุคคลนะคะ หรือเกิดจากการฝึกฝนจนชำนาญนะคะ แล้วก็เป็นความรอบรู้ ข้อที่หกนะคะ สถานะของบุคคล สถานะของบุคคลจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมนะคะ เช่น เมื่อเราอยู่โรงเรียนนะคะ นักเรียนก็จะมีสถานะเป็น เป็นนักเรียน แต่เมื่อนักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนก็จะมีสถานะเป็นลูก สถานะจึงเป็นตัวกำหนดบทบาท หน้าที่และสิทธิของบุคคลข้อที่สองนะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างสันติและการพึ่งพาอาศัยกันและกัน แนวทางการปฏิบัติเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ อย่างเช่น ข้อที่ สองจุดหนึ่ง การไม่รังแกกันนะคะ ไม่ทำร้ายกัน การรังแกหรือทำร้ายกันนะคะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทางสังคมอยู่ตลอดเวลานะคะ และมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆนะคะ ตามมานะคะ อย่างเช่น เกิดความเจ็บปวดนะคะ ทางร่างกายและจิตใจ เกิดการสูญเสียชีวิตนะคะ และทรัพย์สิน เป็นต้น ข้อที่ สองจุดสอง นะคะ ไม่ล้อเลียนกัน บุคคลในสังคมมีความแตกต่างกันทั้งรูปร่าง หน้าตาความรู้ความสามารถ ฐานะความเป็นอยู่ การอยู่ร่วมกันในสังคม จึงควรยอมรับความแตกต่างกัน และไม่ควรล้อเลียนนะคะ ดูหมิ่นผู้อื่น ซึ่งจะนำไปสู่ความขัดแย้งกันนะคะ ในสังคม อย่างเช่น เราเห็นเพื่อนอ้วน เราก็ล้อเลียนเพื่อนนะคะ เราอาจจะเรียกเพื่อนว่ายายอ้วนอย่างเงี้ย เป็นต้นหรืออาจจะเป็นสารพัดนะคะ คำล้อเลียนที่เราว่าเพื่อนๆนะคะ อย่างเช่น เพื่อน เพื่อนหัวหยิก เราก็จะ จะเรียกเพื่อนว่า อ่า หยิกหยอง เพื่อนผิวดำ เราอาจจะเรียกว่า อ่า ดำอย่างเงี้ยอ้วนอย่างเงี้ยยายกุ้งแห้ง ไอ้แว่นตาตีอย่างเงี้ยเอาลักษณะของเพื่อนนะคะมาล้อเลียน อย่างนี้นะคะเป็นต้น สองจุดสาม นะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะการอยู่ร่วมกันในสังคมจะต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะรู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันอย่างเช่น บริจาคนะคะสิ่งของช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยนะคะ แล้วก็ ช่วยเหลือคนชรานะคะข้ามถนน หรือการช่วยคุณครูนะคะถือของหรือแบ่งขนม ให้เพื่อนนะคะเป็นต้น สรุปนะคะความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคล บุคคลในสังคมนะคะล้วนมีความแตกต่างกันในด้านเชื้อชาติศาสนาภาษา สภาพร่างกายความสามารถถิ่นกำเนิด สถานะของบุคคลซึ่งความแตกต่างเหล่านี้นะคะมีมาโดยกำเนิด หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากภายหลังนะคะการยอมรับในความแตกต่างนี้ก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข การอยู่ร่วมกันนะคะในสังคมก็จะต้องยอมรับในความแตกต่างของแต่ละบุคคล แนวทางในการปฏิบัติตนเพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสามารถปฏิบัติได้โดยไม่รังแก กันนะคะไม่ทำร้ายกันไม่ล้อเลียนกัน และต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันกันซึ่งจะช่วยให้สังคมนะคะเกิดความสงบสุข หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะครูจะมีแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนได้ทำให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะในหน้าหกสิบเอ็ด และหน้าหกสิบสองนะคะซึ่งเป็นเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่ครู ได้ให้นักเรียนทำนะคะและแบบฝึกหัดกิจกรรมที่หนึ่งความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะในหน้าที่หกสิบห้าและหกสิบหก ในการทำแบบฝึกหัดทุกครั้งนะคะนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ ชั้นเลขที่นะคะไว้บนหัวกระดาษนะคะ ในครั้งหน้านะคะเราจะมาเจอกันในเนื้อหาต่อไป สวัสดีค่ะ